ครัวข่อยเองมาแล้วจ้าพี่น้อง ไปครับพี่น้อง มื้อนี้หาเมนูแบบซดน้ำฮ้อนๆ มาฝากพี่น้องครับผม มื้อนี้เมนูแซ่บๆ อีกตามเคยครับผมนี่ วันนี้ขอเสนอเมนู ต้มยำปลานิล นิล นิล เดี๋ยวไปเริ่มกรรมวิธีการเฮ็ดกันเลยครับพี่น้อง เริ่มจากต้มน้ำครับผม ใส่เกลือลงไปครับพี่น้อง ใส่เครื่องเทศต่างๆ ลงไปครับผม มะเขือเทศ รากผักชี ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับผม ตามด้วยพริกสด หอมแดง ขมิ้นเหลืองอ่อนครับพี่น้อง ครับ รอน้ำเดือด ใส่ปลาร้าครับ ครึ่งกระบวยครับ ปลาร้าโหน่งยายแต๋วครับ ปลาแดกตวงยายแต๋วพี่น้อง พอน้ำเริ่มโมโหแล้วก็นำปลานิลที่เฮาสับเป็นชิ้นไว้แล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเอาลงไปเลยครับผม ขั้นตอนนี้ห้ามคนปลาเด็ดขาดครับพี่น้อง เดี๋ยวมันจะเกิดความคาวขึ้นมาครับผม เอาปลาลงไปแล้วบ่ต้องคนอิหยังมันเลยครับผม น้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบ ปรุงเครื่องครับผม ใส่ผงปรุงรส ผงนัวครับพี่น้อง เพิ่มความหอมด้วยซีอิ๊วขาวครับ ตามด้วยน้ำปลาครับพี่น้อง ซัดลงไปเช่นเคย ปรุงเครื่องแล้วซิมเบิ่งรสชาติมักไผมักมันพี่น้อง ได้แล้วก็โคเล่โคเล่ ให้ส่วนผสมเข้ากันจักหน่อยครับผม บ่ต้องเฮ็ดแฮงครับ เดี๋ยวปลาเฮาจะเละครับผม เรียบร้อยแล้วก็ปิดท้ายด้วยสมุนไพรเพิ่มความหอมต่างๆ ครับผม ใบกะเพรา ต้นหอมซอย ผักชีใบเลื่อยครับผม ใส่ลงไป กดผักให้จมพี่น้อง นี่ พอผักเฮาสุกแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยพี่น้องครับผม ปิดแก๊ส บีบบักนาวสดจวดๆ ลงไปจักหน่วยหนึ่งครับพี่น้อง บีบบักนาวใส่จักลูกหนึ่ง เพิ่มความเปรี้ยวความหอมให้น้ำซุปน้ำต้มเฮาครับพี่น้อง โอ้ จังหวะนี้หอมแล้วพี่น้องเอ้ย สดฮ้อนๆ เด้เนาะพี่น้องเนาะ มา มา มาครับ เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ ต้มยำปลานิลแซ่บๆ สดฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย เบิดเท่านั้นครับผม มาเด้อ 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 สวบ